ครับผม <coughs> สวัสดีครับผม อ่า เสาร์วันนี้วันที่หกพฤศจิกาครับ เดี๋ยวตรวจสัตว์ครับตรวจสัตว์ต่อ อ่าเช็ค สัตว์ อ่าสาวที่เป็นวันที่เจ็ดนะครับ มื้ออื่นนะครับสาววันที่เจ็ดก็ สาวเชียงใหม่ครับกับสาวตูหลูครับน้องตูหลู เอา คือมาทางผีน้องบาน นี่ครับ กลุ่มสาวที่ตรวจสัตว์ก็จะ นี่ครับสาวในโครงการ คือสิผ่านอยู่หรอกมั้งครับปกติวันที่หก ถ้าว่าผ่านก็ต้องนำนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง สาวๆที่ สิตรวจสัตว์มื้ออื่นนะครับ ไปเบิ่งเบื้องต้นเพิ่นก่อน ถ้าที่ สิบเอ็ดมื้อ โดยทั่วไปก็ต้องนำครับวันที่หก ถ้าบ่ผ่านครับ พระเอกบ่อยู่แสดงว่า โอกาสผ่านก็ เดี๋ยวไปเบิ่งสาวเชียงใหม่ก่อน คนสังเกตก่อนก็สิเบิ่ง เรื่องจิ้มเพิ่นนะครับ ถ้าบ่บวม นี่ครับสาวเชียงใหม่ เดี๋ยวเบิ่งแล้วพระเอก โอกาสผ่านสูงนะครับผม โอ้ยน้ำยังไหลอยู่ครับ นี่ ยอยอ เรื่องนี้นะ น่าจะปกติอยู่นะครับ อีเหี่ยวอยู่นี่สาวเชียงใหม่นะครับ รอบเพิ่นมืออื่น ส่วนหงส์หยกนี่วันที่เก้าครับ วันที่เก้ายังไม่ทันได้เบิ่งไม่ทันได้ แม่สร้างยังไม่ทันขึ้นครับแม่สร้าง เอาน้องตูรู ตูรูเป็นไงเฮา โอ้ย เบิ่งตอนเหี่ยวนี่ เบิ่งทันได้ครับผมเดี๋ยว แล้วก่อน เหี่ยวแล้วก่อน ไม่ปัญหาแล้วครับ เพราะถ้าบ่ผ่านนี่ ตัวผู้สิเริ่มตามแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับหลังจาก หลังจากเสื่องแล้วก็คือ รอไปอีกสักเอ็ดมือครับตกมื้อนี้พอดี เชียงใหม่กับน้องตุลูครับ เบิ่งดูอีหละอีหละ ถือว่าเหี่ยวอยู่ครับถ้าเบิ่งแนวนี้ ถ้าว่า ถ้าบ่เหี่ยวสิเริ่มบวมแล้วครับช่วงนี้เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มเป็นสัตว์นะครับเริ่มเป็นสัตว์ความหมาย มีพี่น้องก็สอบถามมาอยู่ว่า รอบควายเป็นสัตว์นะครับปกติควายจะเป็นสัตว์อยู่ทุกสิบเอ็ดมือนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสี่นะครับ แต่ว่าก็โดย ยี่สิบเอ็ดมือนะครับ ตัวนี้คือมีตัวผู้นำ ตัวนี้สาวเลย แม่นี่ของท่านประหลัดนะครับ ลูกคือช่วงดม นี่ครับ ผ่านรอบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมั้งตัวนี้ น้ำเอียงนี่ โอ้ยเบิ่งเนี่ย นี่ครับ สำรวจเบื้องต้นครับ ตัวผู้บักเอกพูนไปลุย ไป จานอยู่พุ่น ดอกจานก็ ขึ้นแห้ง กระโดดโค้มอยู่แต่ว่าบ่ให้เสื่องหรอก ท่านได้รักษาอยู่ เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็สิตอบว่าจะไง ก็สิเหี่ยวอยู่ครับ ถามว่าผ่าน ก็สิเหลือ ตุ้ลู เก่ากับแม่ช่อครับ หงยกนะครับสำหรับที่เขาโครงการ พี่น้องสอบถามว่าการตรวจสอบรอบคืออย่างไรที่ รอบก็ยังที่บอนะครับหลังจากเสื่องแล้วก็ เพิ่นบ่เสื่องอีกก็ถือว่าผ่านรอบนะครับ หลังจากเสื่องสิบเอ็ดมือ คำว่าผ่านรอบก็คือ บ่เป็นสัตว์บ่เป็น บ่เป็นประจำเดือนอีกนะครับ โอกาสผ่านก็สูงแต่ว่าก็ แต่จะให้ชั่วก็ต้อง หลังจากเสื่องก็สามเดือนครับตัวท้อง ตัวท้องสามเดือนคือก้นจกธรรมดานะครับ ตรวจท้องสามเดือน โคนจก หรือ ผ่านจากสี่สิบมือ ถึงห้าสิบมืออุลตราซาวด์ครับ จังสิเห็น ช่วงนี้โคนจกสิบ่เห็นนะครับ ช่วงต้นๆนี่ แต่ตามจริงเพิ่นก็บ่อยากให้จกครับมันท้องอ่อน จกก็มีโอกาสสิหลุดได้คือกัน ครับบางบางบางโตนะครับ นี่ หรือบางโตก็ หายไปสองรอบ รอบสามรอบสี่กลับมาก็มีครับ แล้วแต่บางที่ก็ หรือว่าทองเทียมครับก็มีเป็นเป็น ควายเหมือนกัน แล้วแต่นะครับ กินน้ำเนี่ยเดี๋ยวควาย ตัวนี้แม่ อ่าหงยกมั้งนี่ครับ เอ้ยบ่ นี่พี่น้องสอบถามมาบางที่ก็ หลังตรวจสามเดือน ควรที่ตรวจท้องนะครับ เข้ามาตรวจท้อง ตรวจท้องนี่คือ มั่นใจนะครับหรือว่าควายที่เขาคงที่กลับเบื่อ ควรที่ตรวจท้องให้ชัดเจนนะครับ มาซ้ำก่อนสามเดือนนะครับมาซ้ำ พอกันเลยไปแล้วมันก็สิ บ่บ่แม่นว่าผ่านไปเป็นหกเจ็ดเดือนหรือว่าเป็นปี สิกลับมาซ้ำนี่ก็ มันอันนั้นอยู่ ใจก็อยากให้มันก่อนสามเดือนนะครับถึงบ่ติด พี่น้องที่เอาควายกลับ บ่ติดที่มาซ้ำได้นะครับก่อนสามเดือน คำว่าซ้ำคือซ้ำฟรีนะครับไปกลับ เดี๋ยวเบิ่งจิ้มแม่ไอ้ แม่นวล สาวนวลกับผ่านรอบวันที่สี่นะครับมื้อนี้วันที่เจ็ด เงียบมา สิบ่ติดอยู่บ่ นี่ครับ นวลเพิ่นบ่ จิ้มบ่แดง อ่าสรุปว่าโครงการรอบนี้ก็สิ ที่บ่ทันเชื่อกับแม่สร้างตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องให้หมอมันมาตรวจ อยู่ครับว่าจังได ตัวนี้มันยังเสร็จแล้วแม่น ไม่สร้างแม่นี่บ่ โอ้นี่แม่ชอครับ โอ้แม่สร้างญี่ปุ่นครับแม่สร้าง นี่ครับ บ่มีหยังครับควาย แม่สร้างก่อนเขาโครงการเพิ่นก็ตรวจท้องอยู่ครับแต่ว่า ก็หมอเพิ่นว่าอักเสบนะครับ ก็ฉีดยาแก้อักเสบให้ แต่ว่าอาจบ่ทันได้ตรวจซ้ำนะครับว่าเป็นจังได ว่าสิเซาหรือบ่เซาครับบางตัวก็ เซาเทื่อเดียวครับ ที่ อักเสบบางทีก็หลายเทื่อครับ นี่เพิ่นจิ้มเพิ่น จิ้มบ่บวมนี่ครับบ่บวมก็คือบ่เป็นสัตว์เลย ต้องเช็คอีกรอบนะครับหมายถึงว่า ตรวจ ตอนตรวจท้องอะที่ เขาโครงการนะที่ตรวจบ่เห็นนะครับ เพราะว่าท้องบ่ทันใหญ่ รอบเดียวเนี่ยมันบ่เห็นนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงคือกัน นอกจากพระเอกร้อยเสื่องนะครับเนี่ยบ่ <laughs> หลุด หลุดการตรวจสอบหมายถึงพระเอกร้อยเสื่องนะครับ นี่ครับโอ้บอแจ็คต่อแขนต่อขาเว้ย ทักทาย สั้นๆครับ มาเช็คฟอร์มอื่น เดี๋ยวไป เอก ทักทายพี่น้องครับผม ต่อแขนต่อขามันต่อบ่ได้หรอกครับ ก้อยบ่ บ่เป็นสัตว์มันบ่เชิงนะครับ มันไป สงสัยไปอาบน้ำสาครับเดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บนึงครับพระเอก พระเอกอยู่นี่ มายืนยังอยู่นี่เนาะ นี่ครับเอกปวนเปลี่ยนอยู่แถวแม่ดอกจานนี่แหละ เอกไปไหมเอก คือบ่ไปทางผุนมะ เสียงบ่มีตัวขึ้นนะครับบ่ไป ไปไปไป ไปไป ไปลูกพี่โอ้ย ไปไป นี่ครับแม่ดอกจานอยู่นี่ครับแม่ดอกจานเอาเสียงไป อ่า ไปเร็ว โอ้ย นี่ครับเอาดอกจานเสียงไว้ดอกจานเกิด อ่าเสื่องไปกับพ่ท่านติดเลยครับเพราะว่าพ่ท่านรักษาต่อเนื่องอยู่ ว่าไง ขึ้นมา สองมือที่สองแล้วครับมือนี้ นี่ครับเดี๋ยวเขาไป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  ไปหุ่นไปหุ่นไปหุ่น ไป กระโดดเข้าไปได้เอง ก็สรุปว่ามือนี้ก็ กลุ่มนั้นก็บ่ท่านได้ตามนะครับ แต่รอเบิ่งมืออื่นพุ่นนะครับที่ชัดเจน ไปเอกไป โอ้ย อ่าบ่ได้เข้าไปดอกเอกบ่ได้เข้าไป นี่ครับสำหรับเอกมงคลนะครับ อ่ากลุ่มแม่นี่ก็ ค่อยทองครับเอา ดักไว้ก่อนบ่ให้มายุ่งกันครับ แม่ลูกอ่อนที่อยู่ทางนี้นะครับแม่ลูกอ่อน อ่าเว้าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่ครับแม่ลูกอ่อนกลุ่มนี้ก็ ติดบ่ได้ครับติดโรคบ่ได้ ลูกอ่อนๆนี่โอกาสติดโรคมีโอกาสตายสูงนะครับ ไฟน้อยซุ่มนี่กันติดปากเท้าเปื่อยหรือเท้าข้อบวมนี่กันติดกัน ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ แต่ว่าปากเท้าเปื่อยนี่ส่วนใหญ่ลูกน้อยๆสิกินนมบ่ได้ก็ตายครับ นอกจากเขาป้อนนมนะครับผม ห้ามติดครับได้น้อย เพราะ ก่อนสี่เดือนนี่ ป้องกันได้คือสี่เดือนขึ้นไปนะครับ ว่าไงแสน เป็นไงพี่คือกิจขี้ขานคือใช่ปะ ต้องมาทักทายคู่มือครับ นี่ ตัวนี้ก็ ยังมีขี้เหลวอยู่ครับ แสนมงคลก็ได้ให้ยาซันฟ้าครับ ยาซันฟ้าได้สามมือแล้ว ส่วนเพื่อนเด่นนี่ก็เริ่มกินนมได้แล้วครับตะกี้ ช่วงเป็นนี่กินมือละเทื่อครับ ท้องเสียนี่ อันตรายครับท้องเสียก็ได้โอ้ ควายน้อยครับควายน้อยส่วนใหญ่กันบ่สังเกต ฟุกไว้ไหนฟุก น้องฟุก ฟุกนี่คือ ฟุกนี่บ่มีอาการครับบ่มีอาการเป็น ก่อน ช่วงเกิดก็เอา ยาซันฟ้าต่อยปาก ให้แน่ จากนั้นก็ <coughs> ปากเท้าเปื่อยนี่หามเลยครับ สำหรับควายน้อยนี่หามเป็น ควายใหญ่ก็หามเป็นที่กันนะครับแต่ว่าควายใหญ่มันก็ยังพอได้ฉีดยา รักษาอยู่ ครับผม แจ้งพี่น้องไว้ ฮัลโหลโอ้ย เน็ตบดีครับเน็ตหลุดเน็ตหลุดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไฟดับบ่ครับ เสา เสาเน็ตไฟดับมันส่วนใหญ่สัญญาณสิบ่มานะครับ พี่น้องอยากสอบการรักษาเรื่องปากเท้าเปื่อยก็ โทรมาสอบถามได้ครับ ว่าเป็นยังไงแน่ สำหรับเรื่องไอ้ปากเท้าเปื่อย ขอสังเกตหรือ ขั้นตอนการฉีดที่จะไหนนะครับ สามารถสอบถามได้ จากที่เคยเป็นมานะครับ แต่บ่เคยเป็นกับบ่รู้นะครับว่าจังได พอก่อนหน้านี้ผมก็บ่เคยเป็นนะครับเอ้ยบ่เคยบ่เคยเห็นมาเถอะ บ่เคยเห็นนี่มันสิ สิบ่รู้นะครับว่า พี่น้อง ดีๆครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทักทายพี่น้องกับป้าสุครับผม อยู่ทั้งอเมริกาครับผม ก็โจไบเดนครับผมจะได้เป็นประธานาธิบดีแทน ทั้งผุนก็ คักขึ้นครับสหรัฐก็ได้ เลื่อนเป็นว่า นี่ครับ นะครับคัน แพ้มากก็ต้องตรวจสอบกันละ นรุพลสวัสดีครับผมอินทราจากพ้นท่องรอยเอ็ดครับ ครับน้องยะ นี่น้องยะ คนเดินดินครับน้องยะ จาก บ้านไหน <laughs> เราสวนม่อนบ่ นี่ครับ ลองสอบถามลอง ได้เบิ่งได้ครับควาย ย้ำอีกนิดนึงครับ สำหรับแสนมงคลกับเป็นลูกเอกมงคลครับกับแม่แสนลัก แม่แสนลักนี่เป็นน้องไอ้ ซุปเปอร์ครับของเสียสมบัติ สายพันธุ์เป็นค่อนข้างจะโอเคอยู่ แม่เพิ่นก็เป็นมีเสือสายทั้ง เพชรอุดรครับ นี่ครับเพิ่งพัฒนาการการที่ได้เติบโตนะครับ เมื่อเทียบกับไอ้น้องฟุกครับนี่ เกิดต่างกันอยู่อาทิตย์หนึ่ง สังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่ามันสีใหญ่ต่างกันอยู่ ควายสายพันธุ์สำลูกฝรั่งกับลูกไทยนะเอ้า นี่คนนี้ก็ เกิดมาไก่เคียงกันอยู่แต่ว่าตอนใหญ่ ตอนกินนมนี่สิบ่ เบิ่งเวลาลูกลูกอีกรอบดู เออ นี่ครับมันสิ มันสิเริ่มห่างกันแล้วครับช่วงนี้ เดือนสองเดือนนี่สิเห็น ตัวนี้ฟุกนี่พอ บ่จักพอไดแล้วครับพอ เขาในโครงการมา นี่ครับฟุก แต่ว่าแข็งแรงดี เดี๋ยวไปเทียบกันนะครับต่างกันอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่หมอนี่ได้สิได้สัก สิบมือมั้งหมอนั่น นี่ครับ ผู้นั้นยี่สิบมือผู้นี้สิบมือไว้ไง เห็นความแตกต่าง นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งความหนาม้วนม้วนหนาความหนา ลำโต ที่ต่างกันอยู่ครับเห็นชัดเจนอยู่ สำหรับควายที่ พ่อแม่ที่เขา พัฒนามาแล้วนะครับ แต่ว่าหมอเด่นนี่ หมอเด่นนี่เดือนกว่าครับ ตอนนั้นเริ่มดีขึ้นเพราะว่าเริ่ม <laughs> เดี๋ยวพวกนะครับเทียบกัน สามสหายเอา ปะทะกันดู เด่นยังบ่ทันได้ยางบ่ทันได้แข็ง กัน เอาครับ เดี๋ยว สามสหาย มีแต่บักเถือกครับนี่ สรุปว่าสาว น้องตุหลูกับสาวเชียงใหม่ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับเอกมงคล บ่ได้ตามนะครับ รอเพิ่นมืออื่นเดี๋ยวมาตรวจสอบกันอีกทีนึง อย่า